<laughs> ปวดขี้ ยังไงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอากล้อง เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอากล้องหน้านะเดี๋ยวเราจะเอากล้องหน้าเพราะกล้องหน้ามันชัดกว่าโอเค เอามึงขี้ก่อน
เอาดี
มึงจะมีอะไร
อ๋อ
โอ้โห
ไม่ลงมา
ทำมึงจะซื้อไปแจ๊ดไหน
ก็เติมเน็ตไปแล้ว
เติมเติมตอนไหน
ตอนตอนทำโอ้ไม่เบียดเกิน
ไหนไหน กล้องนี้บ๊ายบายกล้องนี้
บ๊ายบายกู
ตรง
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยววิ่งตรง
โอ้ยมึง นู่นเลย ถนนใหญ่เลย
ผ่านผ่านจุดนั้นปุ๊บเฮ้ยทำไมกล้องแจ๋วแล้ว
ผ่านผ่าน เดินเบาก่อนเริ่มเบาก่อน
ไอ้กล้อง
วิ่งนั้นมีอะไรมาเนี่ยตรงมึงตรงไปนู่นเลยนะนะที่ตรงรถสีขาวอ่ะ
วิ่ง เออไป
เออ
ไปไปไปนี่นักวิ่งแล้วนะครับ
แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้าย
นักวิ่งนักวิ่งไปแล้ว เฮ้ย
เดี๋ยวดังเดี๋ยวดัง เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกมากระทืบอีกที่หมาย
เดี๋ยวด่า วิ่งนะวิ่ง
เขามองด้วยไอ้เหี้ย มันวิ่งทำเหี้ยอะไรวะ เราวิ่งทำเหี้ยอะไรวะ
ต้องการอะไรอ่ะ ตรงไปนู่นตรงไปนู่น
โอ้
ตรงไว้ตรงไว้
เฮ้ยแล้วคนไม่มีเลยในเมืองอะ
เออนู่นนู่นเส้นนู่นเยอะไปเลย
ไอ้นี่ปวดขี้
ปวดขี้
เป็น
มึงแกข้ามมาเมื่อกี้
โดน โดนขึ้นรถอีกแล้วโดนขึ้นรถอีกแล้ว
ปวดขี้ไม่ใช่อะไรอะ
นี
หู่สาวนั่นเนี่ย
เก๋ ไป
อันนี้พาพาชมเมืองพิจิตรกันนะครับผม นะครับรถหลังนะครับผมจะตายห่านะครับผมเดี๋ยวรถชนตายนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ เมืองพิจิตรนะครับข้างหน้าก็แวบแวบแวบมีไฟนะครับรู้สึกว่าจะเป็นตำรวจนะครับ เราก็ได้ทำการทิ้งกัญชาไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ครับมีสะดวก ซักนะครับผม เนี่ย ร้านไฟนะครับผมศรีวัฒนานะครับจังหวัดพิจิตร ตอนนี้ก็อยู่ถนนเส้นอะไรวะสระหลวงนะสระหลวง ตอนนี้อยู่สระหลวง
เนี่ยวิ่งตั้งแต่ไฟแดงนี้เลย
โอ้เหมียว
วิ่งเหรอ
เหมียวไปเลย
ทำไมคนน้อยเหรอ
มันไกลไกลเกิน
มึงจะวิ่งไหนอีกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะใกล้ๆถึงทั้งพวกขี้แล้วนะ
เฮ้ยมึงมึงวิ่งไปแล้วก็บอกสวัสดีครับถูกไหมวะ สวัสดีครับแล้วก็กลับมา
เหมียวฉันไม่เอาเมสมา
สวัสดีครับอ่ะน่ะตรงนั้นอ่ะ
ฉันไม่เอาเมสมา
ไอ้เหี้ยเออ
มันเกี่ยวแหละ
เหมียวอาย
ไอ้เหี้ยเฟี้ยวเลยนะกูบอกไว้ก่อน
เหมียว
เออเฟี้ยวเลยเนี่ยมึงวิ่ง
อืมสวัสดีครับเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวโดนออกมาแล้วบอกสวัสดีครับเนี่ยตรงเงี้ย เออถ้าใครดูคลิปนี้
ไม่เกี่ยว
ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะถ้าเกิดว่ากดไลค์กดแชร์เยอะๆนะจะให้จะให้จะให้น้องปาล์มนะเขาจะมาบอกสวัสดีครับนะครับผมสวัสดีก่อนนอนนะตำรวจมาปะเนี่ย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ จะให้น้องปาล์มไปสวัสดีก่อนนอนนะครับผม สวัสดีในร้านในร้านอาหารนะครับผม แม่รถสวยวะตองหนึ่ง
เนี่ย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 ตั้งแต่นี้เลย
ตรงไหน เฮ้ยคนมัน
ไม่เอาคนไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเนี่ยหน้าจุดเช็คอินเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวอยู่ เฮ้ยเดี๋ยววิ่งตีข้างรถตรงนี้ไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเออแล้วก็เดี๋ยวกูได้ได้ถ่ายคนด้วยกูได้ถ่าย
แล้วไปทางไหนตรงนะ
เออตรงไปเลยตรงไปเลย
คนด้วย
โอ้ไปอีกที่อู
มึง
ไปอีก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 
เหนื่อยปวดขี้แล้ว
ไปอีกไปอีกไปอีกใกล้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 ร้านจุดเช็คอินอะ
ตรงไหนวะ
ใกล้ใกล้ร้านจุดเช็คอินไอ้เต้ย
บ้าแกก็ต้องวิ่งก่อนนี่ก่อนถึงนี่
ก็วิ่งก่อนถึงไงดิ
โอ้ไป นั่นไหนร้านจุดเช็คอิน
ไหนมีคนปะเฮ้ยเฮียจุดเช็คอินแม่งปิดไปแล้วเนี่ย
ปิดบ้าเลย
ไปแล้ว
เฮ้ยต้องมาหัววันวันที่หลังอะ
โอ้ไม่เอาบอกว่าคนเยอะเกิน
เนี่ย เนี่ยจุดเช็คอินปิดไปแล้วเนี่ย
ปิด
ชิบหายเลย
ปิดแล้วแต่มี
ปิดไปแล้ว
เออผมไม่ได้ถ่าย
มึงน่าจะวิ่งไอ้เฮียคนมีคน เดี๋ยวว่ามึงจะวิ่งเข้าเข้าไปเข้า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 ไปให้กล้วยเนี่ยเคาะหน้าเคาะ
ถ่ายวิ่ง
กู
นี่ดกดื่มดกดื่มขาดดกดื่ม
เฮ้ยกระโดดดกดื่มกระโดดดื่มดีกว่า
ตรงไหนวะ
นี่ข้างหน้าเนี่ยตรงไฟน่ะไฟสี
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้ากระโดดดื่ม
ไปลายสีอะ
เออไฟสีสีเหลืองเนี่ย
วิ่งตรงไปเลยใช่ไหม
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เออตรงไปเลย
รถหลังด้วย
ตรงไปถึงไฟแดงกับไฟกระพริบ
โอ้โห
ใกล้ไม่ไกลแล้วเอาไปดิเดี๋ยว
เออ ไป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 สาวสาวนั่งอยู่ไป
รถหลัง รถหลัง
ไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไปไปเฮ้ยไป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 ตามไปตามไป
ไปดิ
อ่ะ ตอนนี้ก็ได้วิ่งแล้วอุ้ยสาวเยอะด้วยสาวเยอะด้วยอุ้ยเยอะสาวเยอะนี่ นักวิ่งนักวิ่ง ซ้อมวิ่ง สาวเยอะด้วยโอ้โหเมื่อกี้สาวเยอะว่ะ
อ่าเดี๋ยวจับ วิ่งวิ่งนี่
เยอะว่ะ
อุ้ยเหนื่อยปวดขี้ไม่ค่อยเยอะไม่ได้มองเลย มองแต่ทาง
ไม่ได้แล้วเขิน
โอ้เมื่อกี้สาวเยอะมากเลยเมื่อกี้สาวเยอะ โอ้ใกล้ถึงแล้วที่ผ่านแล้ว
กูกลับแล้วถึงแล้ว
อืม
ปวดขี้ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมี
มืดนะมืดนะมืดนะ
มีห้องน้ำ
ทำไมอ๋อตอนตอนดึกแล้วดังไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
โอเคนะครับเราเราเราพูดเราพูดดังไม่ได้นะครับเราเราจะพูดแค่เบาๆนะครับผมเราจะพูดดังไม่ได้นะนะทุกคนเข้าใจด้วยนะ
พูดพูดเบาๆได้
โอเคปะ ฮะ นักวิ่งนักวิ่ง วิ่ง วิ่งโชว์ หอบขี้จะไหล
เดี๋ยวบอกว่าเราออกกำลังกายกัน
ไอ้ยี่ พยายามดังครับดัง เราจะเดินขึ้นแบบไม่ดังนะครับผม
ดังดังแก โอ้ยเหนื่อยว่ะ
ไอ้ขี้ แล้วเรา เราจะเดินขึ้น เราจะเดินขึ้นแบบไม่ดัง
อยู่ชั้นไหน
อีชั้นไหนเลยเนี่ย
โอ้
ปวดขาแล้วปวดขา
ไม่เขาสร้างลิฟต์อะ ขี้ปวด
ฮะ
ขี้
เมื่อยเนี่ยเมื่อยเนี่ย เมื่อยแล้วเนี่ยหลายหลายหลายชั้นแล้วเนี่ย
โอ้
ยังยัง เหี้ย ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ขี้จะไหล โอ้ยเหี้ยขี้ปวดท้อง
ไปนั่งห้องใหญ่ด้วย
โอ้โห ยังไง ยังไงล่ะทุกคน
ดีไหมโอ้ย
ยังไงล่ะทุกคน
หายปวดแล้วขี้เลย
โอ้ ยังไงล่ะทุกคน แหลมเลย ยังไงล่ะทุกคน ยังไงล่ะทุกคน
ห้องน้ำกลางห้องน้ำ
เดี๋ยวเราจะเอากล้อง เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอากล้องหน้านะเดี๋ยวเราจะเอากล้องหน้าเพราะกล้องหน้ามันชัดกว่าโอเค
ขี้ไม่ออก
โอเค กล้องหน้า ไงดูห้องน้ำก่อนยังไงห้องน้ำโอ้โหน้ำที่อะไรเนี่ยโอ้โห เครื่องใช้เป็นไงพร้อม เอามึงขี้ก่อน
หายปวดแล้ว
เอาดี
ไม่ขี้แล้ว
มึงไม่ขี้เหรอ
นี่ เทสที่นอนขี้ข้างนอก
ไอ้เทไอ้เทที่นอนก่อนไอ้เทที่นอนก่อนเอา
รุดรุดรุด
เดี๋ยวไกลหน่อยเออ โอ้ยกูท้องแข็ง
ไม่ไหวอ่ะ
อู้ไม่ไหววะ
เดี๋ยวขี้ออก
ไป เฮ้ยอะไรอะ
เอาดิ
พอแล้วเฮียอะไรเอาดิอะไรอะ เอาอะไร เฮ้ยอะไรอะมันแป๊บไอ้เหี้ย
พอ
โอเคโอเคพอแล้วแค่นี้แหละ ถ้าคนดูเยอะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายเล่นๆให้ดูกันอีกนะโอเคนะโอเค
เมืองไหนที่สองห้องแล้ว
แล้ว มันลงมาแล้วนี่มันมองไม่เห็นแล้วชุมช่องบนหน้าต่างอยู่นี่นะปวดขา
อยู่ไหนวะ
ฮะเฮ้ยมันมันชั้นไหนห้า ชั้นอ๋อมันมันลงมาอีกสองชั้น
ลง
ลงมาแล้ว
เดี๋ยวเขาดิ
ลงไปทำเหี้ยอะไร
ตังค์อ่ะ
อย่าดังตังเอาตังให้เขาไป
ลงไปทำเหี้ยอะไร
แม่เก๊กเก๊กให้เขาไปเถอะ
เอาลงไปทำเหี้ยอะไร
เอา
โอ้โห
ให้ลงมาเอาตังค์อ่ะ
ตังอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาเมื่อเมื่อเมื่อวานมึงใช้หมดยัง
หมดแล้ว
อ้าวแล้วไหนว่าเมื่อเช้ามึง
อย่าดัง
เมื่อเช้ามึงจะซื้อไฟแช็ก
เติม เติมเน็ตไปแล้ว
เมื่อเช้ามึงจะซื้อไฟแช็กอ่ะ
อืมก็เติมเน็ตไปแล้ว
เติมเติมตอนไหน
ตอนตอนทำโอ้ไม่เบียดเกิน
ไหนไหน เอา ตัง
เอาไอ้เหี้ยจะกลับ
โอ้โหชิบหายลงมาตั้งเยอะ
เดี๋ยวจะกลับ
เอานิ้วจะกลับแล้วไอ้เหี้ย
เอาตังไหม เอานะเดี๋ยวฉันให้แกก็ได้เอาแบบ ฉันมีอยู่
เชี่ยอะไร
จำไหมล่ะ ลวงยากหน่อยเอานี่ สองบาทอันนี้ไว้ซื้อน้ำกินสิบบาท
โอ้
แม่กี่บาทแล้วแกดูดิเอาเร็วๆเออถ่ายแล้วอือไป
โหสาวสวยถ่ายสาวสวยดิ เออถ่ายสาวสวยเอ้า
จะกลับแล้วไปแค่นี้นะ
โอ้ชิบหายแปดบาทนะ ลงมาตั้งนาน
นี่ของฉัน
เออเลย ของกูเปล่า
ค่าวิ่งอะ ค่าวิ่ง
เชี่ยเนี่ยสัตว์เอาไปแปดบาทพอ
เอาไปบามานี่
ไปเลยโอ้
อ่า บ๊ายบายกัน
บายบายก่อนบายบายกล้องก่อนเร็วจุ๊บก่อนเร็วเออบายบายกล้องก่อนเร็ว
ไป
เออบายกล้องก่อน
เร็วฉันยังไม่ได้อาบน้ำ ก็นั่นน่ะเอ้าก็ตังค์อะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไอสัตว์นอนตาช้ำเลยนะไอสัตว์บายบายกล้องหน่อยเร็ว
บ๊าย บ๊ายบายกล้องก่อน
บายกล้องหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยบายบายกล้องหน่อย
กล้องนี้บ๊ายบายกล้องนี้
บายบายกล้อง